สามีติดเกม ไม่ทำการบ้านมีวิธีแก้ไหมคะ
ก็ต้องคุยกับเจ้าตัวนั่นแหละค่ะ หรือไอ้กันก็คือเล่นเกมไปด้วยกันเลย
อืม
นะคะ มันจะมีเกมชนิดแข่งขันอะไรกัน แล้วก็
ค่ะค่ะ
โรแมนติกไปหยอกล้อกันไปนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็สรุปว่ามันมีวิธีทางออกหลายวิธีการเล่นเกม ให้ดีก็คือต้องแบ่งเวลาให้ถูกอะค่ะ ถ้าเราเล่นเกมทั้งวันก็อาจจะไม่ไหวนะคะ
อืม
ก็
ค่ะ
เรื่องของสัมพันธภาพกับคนอื่น มันก็จะลดน้อยนะคะ
อืม
เกมนี่เป็นเรื่องที่ลำบากมากเหมือนการพนันนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งมันยาก ดังนั้นพอเลือกคู่อาจจะต้องดูตรงปัจจัยเหล่านี้ด้วยนะคะ
นี่คุณพิสารบอกว่าสามีติดเกมแก้ไม่ยากครับต้องทำตัวเราให้สนุกกว่าเกมที่เขาเล่นอันนี้ก็น่าสนใจนะคะคุณหมอ ลองดูว่าจะใช้วิธีไหนบ้างที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยสนุกกว่าการที่เขาเล่นเกมอันนี้ก็เป็นข้อคิดหรือคุณหมอแชร์ ยังไงดีคะกับคอมเมนต์ของคุณพิสาร
<laughs>
<laughs> ก็จริงนะ
ก็น่าสนใจค่ะ แต่
ค่ะ
ว่าเหนื่อยนะคะ ว่าจะให้สนุกกว่าเกมเนี่ยนะคะ ก็
<laughs>
คือถ้าสามีสนใจเรื่องเซ็กส์เนี่ยก็อาจจะดีนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะสามารถสู้กับเกมได้ แต่ถ้า คือเกมโหน้องตังเคยเล่นเนาะ
อืม
มันหยุดยากนะ เพราะมันเป็นเล่นระดับสมอง ก็คือมันไปเล่นกับสารเคมีในสมอง
ค่ะ อ๋อ
ทันท้าทายถ้าเราชนะปุ๊บเอนโดรฟินมันหลั่งนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเราทำเซ็กหรือว่าทำความสัมพันธ์ให้มันเหนือกว่าเกม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้ชมรียังไม่แน่ใจนะคะ
ค่ะ
ว่าจะสามารถ
ค่ะ
ทำได้ไหมนะคะ
รักคืออะไร